สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันต่อนะครับเรื่องของข่าวสารด้านของการทหารนะครับแต่ว่าข่าวที่จะมีการนำเสนอในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเน้นโดยตรงนะครับสำหรับรัสเซียและก็นาโต้ โดยเฉพาะอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับที่ทำให้รัสเซียเนี่ยจะต้องมีการบุกยูเครนอดีตที่ผ่านมานะครับอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นชาตินาโต้ที่ ทรงพลังที่สุดและก็มีบทบาทอย่างมากครับในภูมิภาคตรงนี้ กับวิกฤตการณ์ในยูเครนที่มันเกิดขึ้นก็ร่วมกับพันธมิตรนาโต้นอกภูมิภาคอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียนี่เหมือนจะแค้นฝังหุ่นนะครับอังกฤษนี่เป็นอย่างมาก เมื่อประมาณวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ รัสเซียได้มีการเผยแพร่ภาพ การปล่อยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่มันมีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์นะครับ ขีปนาวุธแบบนี้มี